สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ โอ้คือฝนสิตกแท้บ้านนี้
ให้มันตกนี่ครับ
เนาะฮ้อนเอา
ให้เฮ็ดให้อหย่าง
แมนฮ้อนเอาคือโอ้ยคนน่ะอันนี้แบบลุงเสือเนาะค่ะเนาะ
ชุ่มชื่นเนี่ย
บ่ท่านได้แล้วเด้อค่ะเด้ออันเสาหลักหัวเพิ่นนะ นี่นะคะ
เอาเนาะ เอาบ่ เดี๋ยว
โอ้นะ ฮ้อนเอาเหือจนเปียกเสือเบิด ก็ช่วยกันนะคะแล้วก็มีเทปูนอยู่ข้างบ้านนะคะ ก็เพิ่นตั้งเสาอัน นั่นเพิ่นสิมุงหลังคาโรงรถนะ อากาศก็ครึ้มเนาะค่ะเนาะฝนสิตก
ได้แบบแล้วมันก็
อากาศร้อนอบอ้าว
ไปใส่เนาะ แบบแล้วก็ผสมปูนแล้วก็เทลงเลย
เพิ่นเอาพันแบบนั้นมาให้ ซอยบ่
เอามึงรู้เจ้า
ลุงเสือกับช่างดำนะคะ
เทก็จะก่อนแล้ว เบิ่งแห้งเท่าผมรู้แบบนี้
ช่วยกันนะคะ
ตอนนั้น
เลื่อยไม้
ไอ้เท่า
แบบเนาะค่ะเนาะเลื่อยไม้แบบตีเสา
บ่เล็งบ่เล็งปานใดอันนี้
รั้วนะคะ
ครับผม
แล้วย้อนตื่นจากไฟเงือบเด้
ผมบ่แม่นนะ มันใจร้อนแล้วไปหาเฮ็ดหยัง ให้มันอารมณ์เย็นๆซะก่อนมันบ่ได้
เออ
มันแบบมันเฮ็ดหยังมันก็ผิดไปหมด ของมันปวด เดือนสามแล้ววันนี้
เขาเร่งแล้วเมื่อยห้อง
มันแบบเอา ของบ่ดีออกให้นี่ นี่หยังท่าน
ไปเรื่อยๆอัน
กินข้าวเที่ยงล่ะ ลืมถาม กินข้าวเที่ยงล่ะบ่
เอา
ได้เดี๋ยวช่วย
มันจังโมงแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
<laughs> โอ้นี่แต่สิกินข้าวแลงมันบ่
นั่งกินน้ำกันของหมอกอยู่นี่
<laughs> ลืม
มันบ่ายเท่าไหร่แล้วมันไปหาไปหน่อยเลย
3 โมงกว่าแล้ว
ฮะ
3 โมงกว่า
พันเครื่องแล้วไปหาได้เล็กน้อยนะ
บ่ทันได้ครึ่ง เดี๋ยวสิบอกหนูไปดับ นี่นะคะก็เลื่อยนะคะไว้ตีแบบเสานะ
โอ้ย ได้ผล
ก็คนตาย เจ้าชายโลด นะคะ
ความใจร้อนออกคล้ายๆนี่จริง
ถอย
โอ้ยเป็นตาแท้
ถอยไปเรื่อย
จะตกบ่
ครับ
ๆตกแท้ๆล่ะ
เดี๋ยวถ้ามานี่แป๊บนึง ลบซื่อๆลบสีจักหน่อยจักสามเทื่อนี่ตกพอดี
พ่อนเอาปานนี้ นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องลุงเสือภาษาชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ด้วยมืออาชีพกับมือสมัครเล่นเนาะ
ไว้เจอกันตอนไลฟ์สดนะคะ